สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ จะนำสิ่งดีๆมาฝากในเรื่องของการปลูกทุเรียนเล็ก ห้าข้อ อย่าทำ เจ็ดข้อต้องทำครับเจ็ดข้อต้องทำ เรามาดูกันนะครับว่าข้อ ที่ห้ามห้าข้อ ก็คือ หนึ่ง นะครับเราอย่าขุดหลุม ลึกเกินนะครับ การขุดหลุมลึกเกิน แล้วก็เอาดินกบหน้า ต้นทุเรียนหรือดินเก่า หรือดินชำถุง นะครับ ถ้าดินถ้าเกิดว่าเรากบดินชำถุงครับ รากหายใจ รากของทุเรียนนะฮะมันจะมีรากหายใจครับแต่ถ้าเกิดเราใส่เข้าไป กบหลุมมาเยอะๆนะครับรากก็จะไม่หายใจ มันก็จะทำให้ทุเรียน ไม่ตายแต่ไม่โตหรืออาจจะตายได้นะครับผมข้อที่หนึ่งแน่นอนเลยครับ ว่าห้าม ขุดลึกข้อที่สองครับ ห้ามนำ ปุ๋ยเคมีมาลองพื้นหลุม โดยเด็ดขาดนะครับเพราะปุ๋ยเคมีจะเค็มนะครับอาจจะทำให้ต้นทุเรียนตายได้ นะครับ ต้นทุเรียนเล็กเรายังไม่แข็งแรงนะครับไม่สามารถที่จะ รับปุ๋ย เคมีได้นะครับอาจจะใส่ปุ๋ย อินทรีย์ หรือปุ๋ยพืชพืช สดนะครับในการที่จะหมักแล้วเนี่ยเข้าลองได้ครับผม อันนี้คือข้อห้ามข้อที่สองครับ ข้อที่สามครับ ข้อที่สามเนี่ยอย่านะครับ อย่าถอนหญ้าให้หญ้ามันขึ้นมารอบๆไม่เป็นไรครับเพราะหญ้า ก็ถือว่าเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับของรากพืชพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ นะครับห้ามนะครับ ข้อที่สี่ครับ เราอย่าพรวนดิน ห้ามพรวนดินโดยเด็ดขาดถ้าพรวนดินปั๊บเนี่ย มันไม่เหมือนพืชอื่นนะครับพืชของทุเรียนเนี่ยรากของทุเรียนเนี่ยมันจะหากินอยู่ ที่ ที่ บนดินบนดินนะครับ บนดินถ้าหากว่าเรา พรวนดินแล้วรากฝอย นะครับเขาเรียกว่ารากตะขาบ อาจจะ ขาดแล้วก็ทำให้ต้นทุเรียนไม่โตนะฮะหรืออาจจะตายได้ครับ ผมโดนหลายต้นแล้วครับ แม่บ้านซึ่งขยันนะครับ ก็มาก็กลัวว่ารากจะไม่มีการหายใจก็พรวนดินเรียบร้อยครับตายนะครับ นะครับอันนี้คือ ข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าก็คือ เรา อย่าให้น้ำเยอะครับ การให้น้ำเยอะ ให้น้ำเยอะเกินไปดินจะแฉะ ดินจะแฉะนะครับเพราะรากทุเรียนเนี่ย เขาจะรับอากาศคือรับออกซิเจนการหายใจ นะครับด้วยด้วยการที่ใช้ออกซิเจนในการที่จะ ละลาย เขาเรียกว่า ธาตุอาหารในดินนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปถ้าเกิดแฉะปั๊บนะครับรากก็จะเน่ารากก็จะเน่าก็จะเกิด โคลงเน่ารากเน่าได้ครับ ดังนั้นเนี่ย ผู้ปลูกทุเรียนรายใหม่นะครับ ผู้ปลูกทุเรียนรายใหม่ ก็จะต้องช่วยกันนะครับ บอกกล่าวเช่นนี้แหละครับผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรมากแต่ปลูกมาเยอะครับปลูกมาเป็นหลายร้อยต้นนะครับปรากฏว่าตายหมดหลังๆมาได้รับการศึกษาได้รับคำแนะนำแล้วก็ศึกษา สอบถามจากผู้รู้นะครับแล้วก็ทดลองด้วยตนเองก็ปรากฏว่ารอดครับตอนนี้ผมปลูกแล้วร้อยกว่าต้นนะครับรอดทุกต้นครับไม่มีคำว่าตาย นะครับอันนี้คือโดยปัจจัยห้าม ห้าปัจจัยคือหนึ่งขุดขุมหลุมลึก นะครับแล้วเอาดินมากบหน้า นะครับสองใส่ ปุ๋ยรองพื้นโดยใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ สามถอนหญ้ารากก็จะขาดไปด้วยนะครับ สี่พรวนดินนะครับห้าให้น้ำเยอะเกินไป นะครับ แต่เจ็ดข้อควรปฏิบัตินะครับเจ็ดข้อควรปฏิบัติ นะฮะและบางข้อเนี่ยห้าม จะต้องต้องปฏิบัติเลยนะแต่บางข้ออาจจะมีการยกเว้นได้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องยกโคกครับ ยกโคกอย่างผมเนี่ยยกโคกขึ้นมา ผมปลูกมาเยอะแล้วครับที่ไม่ได้ยกโคก ไม่ยกเข้าโคกเนี่ยตายตายเยอะเลยครับไม่ตายก็ไม่โตครับการยกโคกขึ้นมาเนี่ย ผมจะยกโคกขึ้นมา ประมาณห้าสิบเซนนะครับความกว้าง ก็ประมาณ สามเมตรนะครับ นะฮะรอบๆนะครับ นะฮะ สวนอาจจะรกนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าหน้าฝนอย่างนี้แหละครับเพราะงั้นหญ้าเยอะก็อาจจะ ไม่ได้ตัดหรืออาจตัดตัดล่าช้าทำให้ หญ้าขึ้นไม่มีปัญหาครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ายกโคกได้ก็จะดีครับแต่ไม่ยกยกก็ไม่เป็นไรครับบางท่านก็บอกว่า จะไม่ยกกันนะครับข้อข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ เรา ต้องตัดราก นะจะต้องตัดรากขดรากขดนะฮะเพราะทุเรียนทุกต้นหรือทุเรียนที่เกินกว่าหนึ่งปีหรือเกินกว่าแปดเดือนไปนะครับ จะมีรากขดแทบทุกต้นนะครับดังนั้นการตัด ก้นหลุมก้นก้นก้นถุงนั่นนะครับ มาอย่างน้อยสองเซน นะครับอย่างน้อยสองเซนหรือหนึ่งนิ้วเลยครับ ตัดปั๊บแล้วก็จะคุยดูแล้วจะมีรากขดไหม ถ้ามีรากขดตัดออกทันทีครับไม่ต้องกลัวตายครับ และอีกอย่างหนึ่งก็รากก้นหลุมเนี่ยควรจะออกทั้งหมดเพราะว่ารากก้นหลุมส่วนใหญ่จะเป็นรากที่เน่าแล้ว มันจะเป็นบ่อเกิดของ เชื้อราครับผม นะครับ ในข้อที่สองนะครับข้อที่สามครับข้อที่สามเราควรที่จะ ใส่ยาป้องกันเชื้อรา เมโทเรซินผสมน้ำราดเข้าไปก่อนครับฆ่าเชื้อราในดินก่อนนะครับหรือบางคนอาจจะใช้ไตโคโดมาก็ได้ไม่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 ห้ามนะครับผม ควรทำนะครับ นะครับ ข้อที่สี่ นะครับ ข้อที่สี่จะต้องมีหลักปักครับ นะครับ หลักปัก ถ้าเกิดไม่มีหลักปักแล้วนะครับแน่นอนเลยครับ ว่า ต้นจะโยก ต้นจะโยกต้นจะโยกโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาทำให้ รากขาดหรือคลอนได้นะครับต้นคลอนรากก็จะไม่เกิดเมื่อไม่เกิดปั๊บแน่นอนครับ นะครับ ต้นตายได้นะครับหรือไม่โตครับผม ข้อที่หกครับ พรางแสงครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับของผมเนี่ยพรางแสงทุกต้นแต่การพรางพรางแสงเนี่ยเราจะไม่ใช้สแลนคุมด้านบนคุมทั้งสามด้านสี่ด้าน ไม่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 จำเป็นนะครับจะต้องพรางแสง นะครับ ต้องพรางแสงก่อนเพราะพรางแสงด้วยด้วย เขาเรียกว่าด้วยทางของปาล์มนะซึ่งของเรามีต้นปาล์มอยู่แล้วนะครับเราก็ปักถ้าเกิดไม่มีก็ใช้สแลนได้ครับหรือก้านไม้มะพร้าวได้นะครับไม่ไม่ไม่มีข้อจำกัดนะครับผมแต่ให้ทางพรางแสงไปทางทิศตะวันตกนะครับผมถ้าการทางทิศแสงไปทางทิศตะวันตกเนี่ยเพราะช่วงบ่ายสองบ่ายสามฮะ เห็นไหมช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยช่วงนี้อาจจะเย็นนะตะวันลับฟ้าไปแล้ว นะครับแดดจะร้อนมากนะครับจะเผา ดินนะครับ ให้ร้อนทำให้รากไม่เจริญเติบโตนะครับผม แล้วก็ใบที่กำลังจะแตกยอดหรือก็อาจจะทำให้นั่นได้นะครับส่วนทางทิศตะวันออกครับไม่จำเป็นจะต้อง จะต้องพรางแสงตะวันแดดเพราะว่าต้นไม้ก็ต้องการแสงแดดในการที่จะนำมาสังเคราะห์แสงนะครับและคลายน้ำเมื่อคลายน้ำเสร็จนะครับเขาก็จะดูดอาหาร จากต้นนะครับ ข้อที่เจ็ดครับข้อที่เจ็ดก็คือ การใส่ปุ๋ยนะครับของต้นทุเรียนต้นเล็ก ก็ให้ใส่ปุ๋ยนะครับ อินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีไปก่อนนะครับอย่าใช้ปุ๋ย อินทรีย์เลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเนี่ยให้สังเกตยอดนะครับ ยอดถ้าเกิดมีการแตกยอด นะครับมีการแตกยอดแล้ว นะฮะต้นนี้ก็ถูก แมลงรบกวนนะครับเพิ่งมากินตอนกลางคืนนะครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับถ้าแตกยอดแล้วอย่างนี้นะครับเป็นหางปลาอย่างนี้หรือตูมออกมานะครับตูมออกมานะครับก็ใส่ปุ๋ยได้ครับการใส่ปุ๋ยก็ ให้ให้ใส่อย่าเยอะครับให้ใส่ประมาณ ครึ่งกำมือนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ครับนี่คือ เจ็ดข้อที่ควรปฏิบัติและรอดแน่นอนครับพี่น้องครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติห้ามข้อห้ามห้าข้อและเจ็ดข้อควรปฏิบัตินะครับ และแถมอีกข้อนึงครับ เอาเป็นข้อที่แปดกันแล้วกันนะครับในเรื่องของปลูกพืชให้ ให้รอดหรือปลูกทุเรียนให้รอดไม่ตายแน่นอนก็คือว่าเราต้องเช็คความเป็นกรดเป็นด่างของดินครับ มันจะต้องมีเครื่องมือครับการทำการเกษตรนะปัจจุบันนี้ถ้าขาดเครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้ครับเพราะงั้นนะถ้าเกิดว่าเป็นกรดเยอะนะครับตั้งแต่ ห้า ลงห้าขึ้นห้าก็ลงไปนะครับก็จะเป็นกรดเยอะเป็นกรดเยอะก็ทำให้ เขาเรียกว่า อาหารธาตุอาหารเสริม ราธาตุอาหารรองนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ดินเป็นกรดเนี่ยไม่พืชไม่สามารถดึงหรือ จากปุ๋ยธาตุอาหารรอง มาใช้ได้แล้วก็จะนำพาธาตุอาหารหลักนะครับ ไป ไม่สามารถที่จะดูดดูดธาตุอาหารหลักเพราะว่าธาตุอาหารรองเหล่านั้นหรือความเป็นกรดเนี่ยก็จะไปบล็อกนะทั้ง ธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองนะครับผม นี่ถ้าเกิดความเป็นด่าง ของผมเนี่ยนะฮะแต่เดิมจริงๆที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นด่างเยอะนะครับเป็นด่างเยอะผมได้มีการปรับปรุงเป็นด่างซึ่งผมก็ได้ได้ ได้ชี้แจงกับพวกเราไปแล้วนะครับ โดยใช้ จุลินทรีย์ ความเป็นด่างไอ้ความเป็นกรดนะครับ ความเป็นกรด หมักจุลินทรีย์ราดทุกวันนะครับตอนนี้ความเป็นกรดโทษทีครับความเป็นด่างของผมจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด นะครับโอเคก็ถือว่าใช้ได้แต่เดิมคือเจ็ดกว่าๆนะครับ แล้วก็วัดความเป็นอีกประการหนึ่งก็คือเราควรวัดค่าน้ำฮะ ค่า พี เอช ของน้ำ ถ้าน้ำเนี่ยเป็นกรดเยอะก็ทำให้ดินก็เป็นกรดไปด้วยก็มีปัญหานะครับถ้าเกิดว่าน้ำเป็นด่างก็มาลดทุกวันทุกวันทุกวันนะทำให้ ดินเราเป็นด่างได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเช็ค นะครับเพราะการทำการทำการเกษตรสมัยใหม่เนี่ยนะจำเป็นอย่างยิ่งครับเราจะต้อง ใช้เทคโนโลยี มาช่วยในการในการ ทำการเกษตรครับไม่ใช่ว่าปลูกสเปะสปะเหมือนผมนะครับแต่เดิมผมปลูกสเปะสปะปลูกเป็นร้อยตายเป็นร้อยครับ แต่ตอนนี้ผม ได้เทคนิคจึงได้เรียกมีการแลกเปลี่ยนกัน ดังนั้น หาก คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ บุคคลที่ปลูกทุเรียนถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือคนที่คิดจะปลูกเพื่อศึกษาอยู่ครับก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับ หรือกดติดตาม นะให้กับลุงหนวดเกษตรออนไลน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันครับ